สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้จะมาสานด้ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ ตกลง หาวิธีถ่ายได้ละ ไม่ต้องง้อใครแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสานด้ายทำยังไง ใครเคยสอยผ้าแล้วผูกเงื่อนด้าย ก็จะทำทำได้ทำได้อะนะคะ มันก็ไม่ยากอะนะ เดี๋ยวลองดู สอยไปนะครับ ดึงไป มันก็ สานสลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้มุมโต๊ะช่วยหน่อยนะ ก็พันหัวเข็มน็อตไว้ ล็อกมันไว้นะคะ นี่เป็นข้อดีของการขึงขึงงานไว้กับกระดาษ โดยใช้กาวติดนะคะ เพราะว่า เวลาเราดึงน้ำหนักมือเราไม่เท่ากันเนี้ย สานด้ายมันก็จะจะจะ ด้ายมันจะไม่เสมอกันเนาะ แต่ถ้าเราขึงด้ายไว้แบบเนี้ย เอ้ย ขึงงานไว้กับกับกระดาษแบบเนี้ยนะ มันก็จะช่วยตรึงไว้อะค่ะ เห็นไหม ก็ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปทีละโซ่เลยนะ ไล่ไปทีละโซ่ จะปักเข็มยากนิดนึงนะ เพราะว่าพอกาวแข็งแล้ว งานเราก็จะแข็งไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็พอปักได้นะ กันน็อต ดึงก่อนนะคะ แล้วก็ปักเข็มที่เดิมอีกทีนึง แล้วน็อตไว้ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วดึงขึ้นเลย เหมือนเก็บเงื่อนด้ายตอนเราจบจบงานสอยผ้าค่ะ พอเห็นกันไหม ต่อไปแบบเนี้ยเรื่อยๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาทำต่อโซ่ให้ดูนะคะ เอ่อ ต่อ ต่อดอก โดยการถักโซ่ต่อดอก ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอทำตรงนี้ก่อนนะ